ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดแจ้ง สังกัดเทศบาลตำบลบ้านแก้ง ตั้งอยู่ที่วัดแจ้ง บ้านแก้ง หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านแก้ง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2537 โดยกรมศาสนาเป็นหน่วยงานสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงาน การจัดตั้งมีวัตถุประสงค์เพื่อรับเด็กก่อนวัยเรียน อายุระหว่าง 2-5 ปี ในเขตบริการ 3 หมู่บ้านคือ บ้านแก้ง บ้านธาตุสามหมื่น และบ้านศิลาทอง เข้ามาจัดประสบการณ์เรียนรู้ เขตบริการทั้ง 3 หมู่บ้าน เป็นชุมชนแบบชนบท นับถือศาสนาพุทธ100% อาชีพและรายได้หลักของประชากรส่วนใหญ่ ได้จากการทำนาและไร่อ้อย เศรษฐกิจอยู่ในระดับปานกลาง ปี พ.ศ. 2550 ได้มีการถ่ายโอนภารกิจไปสังกัดเทศบาลตำบลบ้านแก้ง ปัจจุบัน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดแจ้ง ได้เปิดทำการสอนระดับชั้นประถมวัยปีที่ 1 ถึง 2 มีนักเรียน 45 คน มีข้าราชการครู 2 คน ผู้ดูแลเด็ก 2 คน แม่ครัว 1 คน นางกอบกุลนาตรีชน รักษาการในตำแหน่งหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดแจ้ง ปรัชญาการจัดการศึกษา คุณธรรมนำหน้า พัฒนาการเป็นเลิศ ก่อเกิดสุขนิสัย พลานามัยสมบูรณ์ วิสัยทัศน์ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดแจ้ง เด็กมีพัฒนาการสมวัย ครูผู้ดูแลเด็กเป็นมืออาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วมในปี 2557 พันธกิจ 1. สร้างโอกาสให้เด็กก่อนวัยเรียนได้รับการเตรียมความพร้อมอย่างทั่วถึง 2. เตรียมความพร้อมเด็กก่อนวัยเรียนให้ได้มาตรฐาน 3. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่มืออาชีพ 4. ประสานชุมชน หน่วยงานต้นสังกัด ภาครัฐและเอกชน ให้มีส่วนร่วมในการพัฒนา เป้าประสงค์ 1. เด็กก่อนวัยเรียนมีความพร้อมที่จะเรียนรู้ในชั้นต่อไป 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นมืออาชีพ 3. ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหาร อัตลักษณ์ เด็กใฝ่เรียนรู้ เอกลักษณ์ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน่าอยู่ ภารกิจศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดแจ้ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดแจ้ง มีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการศึกษา ดังนี้ ระดับประถมวัย เป็นการจัดการศึกษาเตรียมความพร้อมสำหรับเด็กกลุ่มอายุ 2-5 ปี เพื่อให้เด็กวัยดังกล่าวได้รับการพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์และจิตใจ สังคมและสติปัญญา เต็มศักยภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม และมีความพร้อมในการที่จะเข้าเรียนในชั้นอนุบาลและประถมศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดแจ้ง ได้สร้างความมั่นใจแก่ผู้เกี่ยวข้องว่า เด็กทุกคนจะได้รับการจัดประสบการณ์ที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาความรู้ ความสามารถ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด ในหลักสูตรประถมวัยอย่างเต็มศักยภาพ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดแจ้ง จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารการศึกษา ซึ่งเป็นกระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ประกอบด้วย 1. การจัดระบบบริหารและสารสนเทศ แบ่งโครงสร้างในการบริหารออกเป็น 4 กลุ่มงานคือ กลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารแผนและงบประมาณ กลุ่มบริหารบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป โดยมอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบ กลุ่มงานละ 1 คน มอบหมายครูผู้รับผิดชอบด้านสารสนเทศ มีการประชุมคณะครูเดือนละ 1-2 ครั้ง นอกจากนี้ยังมีคณะกรรมการสถานศึกษา 11 คน มีการประชุมภาคเรียนละ 2 ครั้ง 2. การพัฒนามาตรฐานการศึกษา ศึกษาวิเคราะห์มาตรฐานและตัวบ่งชี้ ว่าด้วยการประกันคุณภาพการศึกษา ของสถานศึกษาตามที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นประกาศใช้ พิจารณาสาระสำคัญที่จะกำหนดในมาตรฐาน ตัวบ่งชี้ และมาตรการส่งเสริมของสถานศึกษา กำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จ ประกาศค่าเป้าหมายแต่ละมาตรฐานและตัวบ่งชี้ 3. การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ อัตลักษณ์ เอกลักษณ์สถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู ผู้นำชุมชน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ร่วมภาคภูมิใจในความสำเร็จ 4. การดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้ดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และมีการกำกับ นิเทศ ติดตามอย่างใกล้ชิด สำหรับการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี มีการดำเนินงานตามวงจรคุณภาพแบบ PDCA โดยมีเป้าหมายที่เน้นผลงานตามมาตรฐานการศึกษา 5. การตรวจสอบและทบทวนคุณภาพการศึกษา กำหนดผู้รับผิดชอบในการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ระดับสถานศึกษา 6. การประเมินคุณภาพการศึกษา จัดให้มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน พร้อมกับมีผู้ทรงคุณวุฒิจากเทศบาลตำบลบ้านแก้ง มาเป็นคณะกรรมการร่วม มีการประเมินคุณภาพภายในปีละ1ครั้งทุกปี 7. การรายงานคุณภาพการศึกษา ได้ดำเนินการจัดทำรายงานการปฏิบัติงานประจำปี SAR ต่อผู้เกี่ยวข้อง สาธารณชน และเทศบาลตำบลบ้านแก้ง 8. การผดุงระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ได้ดำเนินการพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดแจ้ง อย่างต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่นในการทำงาน ให้เป็นที่ยอมรับของชุมชน และสาธารณชน ผลการดำเนินงาน 1. ด้านปริมาณ การรับสมัครเด็กเข้ามาจัดประสบการณ์ในเขตพื้นที่บริการเข้าเรียนได้ร้อยละ 100 เด็กชั้นประถมวัยปีที่ 2 ผ่านการประเมินพัฒนาการและเตรียมความพร้อมเข้าศึกษาต่อระดับอนุบาลที่โรงเรียนบ้านแก้ง คุรุวิทยานุสรณ์จำนวนร้อยละ 100 2. ด้านคุณภาพ บุคลากรจบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการศึกษาประถมวัยทั้งหมด 4 คน และได้รับการอบรม สัมมนา ศึกษาดูงานและพัฒนาตนเองเสมอมา จึงไม่เป็นปัญหาต่อการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียน ทำให้บุคลากรได้รับการยอมรับจากชุมชนและหน่วยงานต้นสังกัด คัดเลือกให้เป็นตัวแทนเทศบาลเข้ารับการอบรม สัมมนา เพื่อนำความรู้มาขยายผลอยู่เป็นประจำ ผลจากการทำงานอย่างทุ่มเทของคณะครู บุคลากร ทำให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดแจ้ง ได้พัฒนาคุณภาพการศึกษา อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นที่น่าพอใจ จากการดำเนินงานสรุปได้โดย ได้รับรางวัลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน่าอยู่ ในปี 2548 ปี 2553 ปี 2554 ประกาศรับรอง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปลอดโรค จากกรมควบคุมโรค ปี 2555 และปี 2556 จากผลงานเป็นที่ประจักษ์ว่า คณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู บุคลากร ได้ให้ความเอาใจใส่ในการจัดการศึกษา และยังพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้ได้มาตรฐานในระดับสูงขึ้น ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง